ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้ มาพอกันหลังลาวพัฒนาออกแล้วเนาะค่ะ มาเบิงพี่น้องว่าสูตรใดเขาแน่เดินบ่เนาะค่ะ ผลออกห้าหนึ่งแปดสองห้าสี่เนาะค่ะพี่น้องนะคะ ลาวพัฒนายี่สิบสามเดือนแปดหกเจ็ด ของน้องต้า วางเด่นที่สี่กับสอง มาทั้งบนและล่างเนาะค่ะ เด็กเด่น อ่าแปดสองห้าสี่เข้าเป็นตัวกลับ เนาะค่ะ เข้าเป็นตัวกลับเน้นหกสี่สองพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจังไปเบิ่งว่าสูตรสิบหน่วยบนสิบหน่วยล่างสูตรใดเข้าแน่เนาะค่ะ ลาวพัฒนาของแอดเนาะค่ะ ของแอด เลขติด เดี๋ยวด้วยค่ะ ห้าหนึ่งแปดสอง ห้าสี่เนาะค่ะ เลขติดบนล่างของแอดสองสามสี่ มาทั้งสองทั้งสี่ค่ะพี่น้อง ของ เอฟ ซี เพิ่นห้าหกเจ็ดเนาะค่ะมาที่ห้า เห็นบ่พี่น้องค่ะ ที่แอดเตือนพี่น้องอยู่ว่าระวังเพราะว่ามื้อนั้นก็จับกันออกอยู่ที่ เก้าสามสามเก้าเนาะค่ะ ระหว่างเลข เอฟ ซี กับเลขติดของแอดเนาะค่ะ ประกบคู่กันเข่าสองงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ของเฮาเน้นไปที่สามกับแปดโพดโพ่เนาะพี่น้องเนาะ เน้นแปดสามออกแปดสองพี่น้องค่ะ เป็นอันว่าแปดมาสามบ่เกิดเลยเนาะค่ะ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะค่ะแต่ของเรายังเข้าอยู่ที่ตัวกลับเนาะค่ะ ที่สองแปดแปดสองเนาะค่ะ ชุดนี้ก็เข้า ชุดเลขติดตรงนี้ก็เข้าเนาะค่ะระหว่างของแอดกับของ เอฟ ซี เนาะค่ะ เสียดายแอดย้ำอยู่เนาะแอดได้บอกพี่น้องอยู่ว่า อ่าระวังเด้อเนาะค่ะระวัง ว่า อ่า มันเคยประกบกันได้เนาะค่ะ มันเคยประกบกันได้ นะคะ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ แอดเน้น พิษโตเนาะค่ะเน้นพิษโตแต่ กะ นี่คือเก่าอยู่ค่ะ ถ้าถ้าตรงนี้มันจะประหยัดพี่น้องเพียงนึงเนาะค่ะเพราะว่าแอดจะลงตรงจุดนั้นหนักๆเลยเนาะค่ะคือตัว เน้นเลย ของเซียนเพิ่น วางที่ห้ากับเจ็ด เกือบไปได้ค่ะพี่น้องหาสามนี่เนาะ อ่าเลขเด่นมาหมดทุกเซียนเลยค่ะ แปด ของน้องตาสี่สองเนาะค่ะประกบกันได้บนรางเลยพี่น้อง นะคะ ของน้องต้าสี่กับสอง ของเซียนหากับเจ็ด ของแอดสามกับแปดนะคะ ประกบคู่กันได้หมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะ ของน้องต้าสี่กับสองของแอดสามกับแปด ของเซียนห้ากับเจ็ด ประกบกันเข่าบนรางพี่น้อง ค่ะ แอดมันมื้อนี้แอดว่าสี่สองกับแปดสามเปอร์เซ็นต์มาหลายมากเลย แอดคิดว่าถ้าแปดสามบ่ออกต้องออกสี่สองแท้ ฟันเน้นๆเลยพี่น้องค่ะ เป็นอันว่าเจาะได้ทั้งของแอดกับของ น้องต้าเนาะค่ะ สูตรสิบหน่วยบนเนาะค่ะ สิบหน่วยบนชุดนี้เนาะค่ะพี่น้อง สิบหน่วยบนชุดนี้ผลออกที่สองห้าสี่ เนาะค่ะ เข้าที่เอาหยิบผิดพี่น้องค่ะ ขอให้ประกบกันได้อีกเนี่ยเด้อนะคะ อันนี้ผิด สอง ห้าสี่ นะคะ หลุดเลยพี่น้องชุดที่เข่าเนาะค่ะ เป็นสามไปซะเนาะค่ะ ผิดสองเดินอยู่สูตรเดียวเนาะค่ะ ถ้าเดินสองค่ะมีสิทธิ์ประกบคู่ได้ ชุดนี้หลุดนะคะ ได้ใบเดียวที่สิบหน่วยบน ที่เลขสี่ หลักหน่วยเป็นจังไดพี่น้องหลักหน่วยบนเนาะค่ะ ชนที่สามกับแปด สูตรนี้เข้าเนาะค่ะล่องสี่อยู่เด้มือนั่นกับเข้าตัวล่องเนาะค่ะ สองห้าสี่ นี่สูตรนี้ที่มันเดินยาวๆเพิ่งรุดไปแอดโฟกัสให้พี่น้องอยู่สูตรนี้อยู่เนาะค่ะ ให้โฟกัสที่สูตรนี้เด้อแอดบอกพี่น้องอยู่นะคะ ที่เดินยาวๆนะคะ ที่หลักหน่วยบนเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องอันนั้นเนาะค่ะ มันเข่าตัวล่องอีกแล้วเนาะค่ะ สองห้าสี่ เข้าสองหลุดสองชนสามกับแปดสี่สูตรบ่มาพี่น้องหลักหน่วยบน เนาะค่ะ บัดสีมามาอ่า ตัวร่องเนาะค่ะมีอยู่แค่ สองสูตรนะคะ เข้าสองพิษสองนะคะ เขาสองสูตรนี่พี่น้องที่หลักหน่วยบน สำหรับสูตรนั้นลดเนาะค่ะ มีหกแปด สามเก้า เขาจะสองสูตรนี่ที่หลักหน่วยบนเนาะค่ะ มาตัวร่อง เอาไปตามกันต่อเนาะค่ะสำหรับสูตรที่เดินเงี้ยวๆแล้วแอดจะเข้าไปเบิ่งสถิติอยู่ดอกค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ สิบหน่วยล่าง อันนี้ต่างหากที่ชนที่สี่อยู่ล่างเนี่ยเนาะค่ะ สิบหน่วยล่าง หลุดเปิดเลยค่ะพี่น้องบ่มีสองบ่มีแปดเลยเนาะค่ะ ไม่มีสองไม่มีแปด ชุดนี้ที่แอดคัดออกมาไว้ ถ้าเสียบแท่นตัวที่มันหลุดนะคะ ชนที่สองที่สิบหน่วยล่างลาวพัฒนา สิบหน่วยล่าง อ่าแอดคัดออกมาไว้ถ้าเสียบ แท่นเนาะค่ะมันเดินดำซ้ำนี่เราแอดก็จะประเมินไปพร้อมนะคะ ประเมินไปพร้อมว่ามันเดินบ่ได้จักมือถ้ามีสูตรหลุดอยู่ในเล่มอ่าอยู่ในอ่า ที่แอดเอาลงนะ แอดจังสิเสียบจะได้พี่น้องเนาะค่ะ สองสูตรนี้ชนกันแล้วมา เทียบชนไปต่ออีกเนาะค่ะเทียบชนไปต่ออีก แอดก็จะเฮ็ดสูตรไว้เพราะว่าอยู่ในเล่มกะเฮ็ดสูตรไว้จังซี่ล่ะค่ะแต่อันนี้คัดมาไว้เตรียมเสียบ นะคะ เตรียมแท่นชุดที่มันหลุดเนาะค่ะ สิบหน่วยล่างชุดนี้ขอให้มีแปดเด้อ สิบหน่วยล่าง แปดสองเนาะค่ะ ล่างชนสองหลายสูตรอยู่เด้พี่น้อง เนาะค่ะ เห็นปะค่ะ หรือแอดจะเอาสิบหน่วยล่างมาประกบกันเป็น สี่สูตรคือหลักหน่วยบนให้พี่น้องเลือกบ่ค่ะ นะคะ ชุดนี้หลุด ชนกันสองสูตร ที่สองเนาะค่ะพี่น้อง สิบหน่วยล่าง ชนสองสูตรที่เลขสองเนาะค่ะ สิได้แต่ชุดเต็มแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดว่า สำหรับชุดประกบนี่ก็สิรุดหมดแล้วเนาะค่ะ สิบหน่วยล่างชุดนี้แอดอ่าสิบหน่วยบน บ่แม่นล่างเข่าซี่อยู่ค่ะ แอดคัดออกมาไว้แล้วก็จะตรวจผลไปนำเนาะค่ะโอ้เข่าหาซี่เลยค่ะพี่น้องสิบหน่วยบน ชุดนี้ สองห้าสี่ เนาะค่ะ โอ้เสียดายเด้เนาะค่ะ สองห้าสี่ โอ้ แตกสามตัวเลยค่ะพี่น้อง เอาจุดเอาลงคือบ่ออกให้แน่นอเนาะค่ะ ให้พี่ให้น้องได้โชคได้ลาภแน่นอ แอดคัดออกมาไว้เตรียมเสียบค่ะพี่น้อง อาศัยว่าเวลาพ่อเหลือเนี่ยแอดก็เลยคัดออกมาไว้แอดตรวจมาทุกงวดได้ค่ะเนี่ย ตรวจมาทุกงวดทุกงวดเลยมันก็เดินของมันจังสี่ทุกงวดนะคะ ก็เดินไปจังสี่ทุกงวดงวด แอดคัดออกมาดังเอางวดที่แล้วแอดก็เอาให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะชุดนี้แม่นบ่พี่น้อง สองห้าสี่โอ้ย แล้วมันจะมีอีกชุดหนึ่งชุดบนเดี๋ยวแอดจะเอามาให้เบิ่ง น่าจะเขาแอดเลี้ยวไปเมื่อกี้ เห็นหากับซีเนาะค่ะ คือแอดคัดออกมาจากเหล่ม เตรียมเสียบนะคะ ถ้าสูตรได้รุดหอดนั่นแน่แอดก็จะเสียบเลย อันนี้ชุดนี้ก็สิบหน่วยบนเนาะค่ะ สองห้าสี่ บัดเอาขึ้นบัดเปลี่ยนสูตรเพิ่นบัดเอาขึ้นจะเดินให้บ่น้อ เข่าบ่น้อพี่น้องเข้าอีกแล้วค่ะ หอดสามตัวพี่น้องเอ้ย หรือสิเอาชุดนี้ลงเลยบ่พี่น้องว่าเบิ่งแน่ค่ะ เข่าเลยค่ะพี่น้องค่ะ สิบหน่วยบน สองห้าสี่ สองชุดเข่าทั้งสองชุดเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่แตกสามตัวทั้งสองชุดเลยค่ะ บัดเอาขึ้นจะเป็นแนวนี้บ่น้อ เพราะว่าแอดเทียบออกมาไว้ล่อขึ้นเวทีเนาะค่ะ สองห้าสี่เลยพี่น้องมึงเนี่ย บัดยามเราเอาขึ้นมันจะเป็นไห้บ่น้อเนาะค่ะ สองห้าสี่พี่น้อง ค่ะ สองชุดนี้ชนกันสามตัวแตกที่สองห้าสี่เลยค่ะ ชุดที่ว่างอยู่หันกับสองห้าสี่ ชุดนี้ก็สองห้าสี่โอ้ยจะเป็นดวงบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะแอดเอาออกมาไว้ถ้าเสียบแทนสูตรที่มันหลุดเนาะค่ะ ชุดนี้ก็สองห้าสี่โอ้ย บ่ไหวบ่ไหว พี่น้อง ล่มออกหูเลยเนาะค่ะ เสียดายแทนพี่น้องเนาะค่ะ สองห้าสี่ค่ะแม่บ่ค่ะ สองชุดเลยค่ะชนกันที่สองห้าสี่ โอ้ย ความดันขึ้นเนาะพี่น้อง บัดยามเอาขึ้นมันจะเข่าให้จังสี่บ่เนาะเนาะค่ะ สามเซียนก็เข้าทุกเซียนเนาะค่ะ ประกบคู่กันได้บนรางพี่น้อง เนาะค่ะ ประกบคู่กันได้บนล่าง แอดเจาะได้กับของน้องต้าเนาะค่ะ พี่น้องถ้าอยากได้ชุดนี้ขึ้นในคอมเมนต์ไว้เด้อค่ะเดี๋ยวแอดจะเอาขึ้นให้เนาะค่ะ ชุดบนนี่ มันได้เวลาที่จะเปลี่ยนไปแต่ว่าสูตรหลักหน่วยมันยังมีสูตรเดินรั่วๆอยู่ค่ะ อ่าสูตรเดินอยู่แต่ว่าเราจับคู่ไม่ได้เนาะค่ะพี่น้อง นะคะ ค่ะพี่น้อง สามเซียนเนาะค่ะ ประกบกันเข่าบนรางเลยเนาะค่ะพี่น้องให้จับตาเลขติดบนรางกับเลขอ่า เด่นแอดเดอร์ค่ะ เด่นบนล่างมัน เด่นบนล่างกับเลข เอฟ ซี ส่งให้นะคะ ปรากฏว่าจับคู่กันเข่าสองงวดติดแล้วพี่น้อง งวดที่แล้วก็ได้อยู่ที่เก้าสามเนาะค่ะ แอดเน้นเก้าอ่าแปดสาม เสียดาย เนาะพี่น้อง เลขแปดเฮามันเป็นหลักหน่วยบน มันเป็นหลักสิบล่างซะงั้นเนาะค่ะ เอา ตามกันไหมเด้อค่ะพี่น้องย่างหน่อยชุดเต็มเฮากับเขาอยู่เนาะค่ะ ชุดเต็มเข้าเป็นตัวกลับทั้งสองคนเลย เอาไปตามกันไหมพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ